สวัสดีครับพี่น้อง บ่หาบ่ได้กิน Channal วันนี้มายามไส้ครับ ยามไส้กุ้งใส่ไว้เมื่อวานนี่นะครับ ใส่ไว้เมื่อวานนี้ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมายามเบิ่งมันเป็นจั่งใดนะครับ ยามเช้าตื่นเช้า อากาศหนาวๆ ตะเว็นกำลังขึ้นครับ บรรยากาศยามมื้อเช้า หนาวครับพี่น้อง คันบ่หาก็บ่ได้กินครับ ครับนี่ใส่ไว้ตั้งแต่มื้อวานนี่ กำลังสิมายามยามมื้อเช้า เดี๋ยวพาไปกู้ทั้งฝุ่นมาก่อนครับ ไปยามทั้งใส่ไว้ <coughs> ไกลๆก่อน แล้วย่างข้ามไปนี่ครับ อุ้ยหนาว น้ำมาเย็นเลย โอ้ย ตายตายตาย น้ำเย็นคัก <coughs> ไปเบิ่งหลังแรกมันสิเป็นจั่งใด หลังแรกสิหมานบ่ บรรยากาศหนองยามมื้อเช้าครับ โอ้ย ตะเว็นกำลังขึ้น ตะเว็นกำลังขึ้น บรรยากาศดีครับ แต่ว่าหนาวไปหน่อยหนึ่ง อากาศเดือนมกราปีใหม่แล้ว ตะเว็นกำลังขึ้น โอ้ มื่นๆ เบิ่งหลังแรกครับ หลังแรกเป็นแนวใดหลังแรก เด้อ อุ้ย มีบ่ มีบ่ โอ้ ได้แน่อยู่ครับ จงแจงจงแจงอยู่ เห็นบ่หลาย ไปเบิ่งหลังแรกเด้อนี่ ได้อยู่ ได้อยู่ มีโตอยู่ บ่หลายปานใด หลังแรก หลังแรก หลังที่สอง อู้ ได้อยู่ครับ ได้อยู่นะ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง แต่ว่ามีโตอยู่เด้ ก็มีอยู่ดอก หลังละหยุม หลังละหยุมเพิ่นว่า ว่าหลังละหยุม มันบ่ได้หลาย ทางพุ้นเขาก็ใส่มองคือกันครับ มันมีตุ่ม มีวิธีใส่สองแบบเด้อ กุ้งแบบใส่แยงก็มีเด้ เพิ่นหลังนี้ครับ อายุบ่หลาย ยองแยงยองแยง พอได้ไปจ้ำจุกุ้งสู่พี่น้อง สู่พี่น้องกิน เคยกินบ่ครับ จ้ำจุ จุกุ้งพุ้นน่ะ ตรงนี้แหน่ๆหลายเป็นตรงนี้บ่ โอ้โห หลังนี้คือหลังนี้คือน่ะ หลังนี้คืออยู่ หลังนี้คืออยู่ มันมีแหนครับหม่องนี้ ผมว่ากุ้งมันอยู่กับแหน หลังต่อไป มันมีแหนก็มีกุ้งพุ้นนะ อู้ หลังนี้ก็ได้อยู่ เขาท่าอยู่ เขาท่าอยู่ ได้การแล้วพี่น้อง กุ้งตัวใหญ่เด้ กุ้งตัวใหญ่อยู่ กุ้งตัวใหญ่อยู่ ตัวใหญ่อยู่ครับ เบิ่งหลังนี้ดิ หลังนี้เป็นได โอ้ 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 หลังนี้ก็ได้อยู่ คือพี่น้อง เดี๋ยวเอาไปเทก่อนครับ เทก่อน เทก่อน มันเต็มมือ ถือบ่ได้ มือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งถือตุ้ม เออ เอาปูนี่ก่อนเดี๋ยว ดีเทออกให้พี่น้องเบิ่งครับ เจ้าพอมีเลยพี่น้องครับ พอมีอยู่ พอมีอยู่ พอได้อยู่ พอได้อยู่ เบิ่งหลัง หลังนี้นี่ หลังนี้หลายกว่าหมู่ เต็มเด้งๆ อยู่เดียว นี่พุ้น หลังนี้กับหลังนี้ เอา เดี๋ยวเทก่อนครับ นะครับ พี่น้อง ตุ้มหกหลังเลยนี่ หกหลังยังบ่ทันหมดอยู่ พยายามเอาหั่นนี่หกหลังครับ เอามาเปิดใส่ไปก่อน เดี๋ยวพยายามอีกครับพี่น้อง ไปเอาอีก <coughs> เพราะว่ามันผู้เดียวเอามาบ่ได้ทีละหลายครับ นะ ก็หันหกหลังได้ซ้ำนี่ เอ้า เบิ่งอีกสิหมานบ่ ทางนี้ เป็นตาได้พอได้กินบ่ หลังนี้เด้อ โอ้ มีอยู่พี่น้อง มีอยู่ มีอยู่ มีอยู่ครับ ตุ้มมันก็บ่ค่อยได้หลาย ได้ส่ำนี้แหละครับ พอเห็นนี่ ส่งแซงส่งแซง แต่ว่าก็ถือ คันเขาส่ำนี้ยังถือว่าโอเคอยู่ครับ นี่ ได้หลังละส่ำนี้ก็สุดยอดเลยครับ พู้นใส่เพิ่น หลายครับ 20 กว่าหลัง 20 กว่าหลัง โอ้ หลังนี้ก็บ่ปานใด ตุ้ม 20 กว่าหลัง หนาวเย็นครับ บรรยากาศยามมื้อเช้า ตะเว็นกำลังขึ้น อยู่เขมราฐ โอ้ หลังนี้เข้าดีเว้ย หลังนี้เข้าดีเว้ย หลังห่างๆ นี่ อยู่อำเภอเขมราฐครับ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ บ่หาบ่ได้กิน Channal คือเก่าครับ โอ้ คืออยู่ คืออยู่ เดี๋ยววางก่อน วางก่อน วางก่อน เอามาเทอีกก่อน บ่ได้ถ่ายตอนเทให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่ามันเทิงถ่ายเทิงอัน เทิงกู้เนาะ เดี๋ยวไปเอามาอีกก่อนพี่น้อง เอาอีก เดี๋ยวสิลองพยายามเบิ่ง สิถ่ายให้เบิ่งว่ามันได้หลายปานใด แล้วสุดท้ายจั่งสิสรุปยอดให้พี่น้องเบิ่งเด้อ พอได้อยู่ อู้ หลังนี้ หลังนี้ได้การ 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 คุณครับ คุณครับ เต้นเด้งๆ เด้งอยู่ หลังนี้คือ หลังนี้คือ กุ้งตัวใหญ่ครับ กุ้งตัวใหญ่อยู่ โอ้ หลังนี้บ่มี มิด หลังนี้มิด หลังนี้มิด เอ้า กูมันสุดแถวซะ เออ หลังนี้ก็คืออยู่ หลังนี้คืออยู่ เต้นดึงๆอยู่ <coughs> หลังนี้เป็นไง โอ้ หลังนี้ที่เด็ดครับ อันนี้พุ้นน่ะ หลังนี้ที่เด็ด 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 ผมเห็นว่าตัวนี้ ก็สิมันลืมแล้วนี่ เออ ไป ตัวนี้มองครับนี่ มันใส่มองก็มี มีหลายคนครับ ผู้ทำก็ใส่ มันยามมองกันทุกคน เห็นบ่พี่น้อง คือสิบ่เห็นดอก นกเจ้า นกเจ้าบินเจ้ยเจิดหนีคนนั้นไปละ น้อง บรรยากาศดีครับ <coughs> แต่มื้อเช้าหนาวๆ ลมว่อยๆ วันว่อยๆ แล้วล่ะ ลมวือๆ แล้ว อ่ะ เดี๋ยวไปเทพี่น้องเบิ่ง ตอนนี้ยามมาแล้ว จักหลังนี่ 15 หลัง 15 หลังแล้ว เดี๋ยวถ้าเบิ่งผลงานครับ แก้วแล้วเดี๋ยวสิลองเทพี่น้องเบิ่ง นี่ เอาหลังนี่ก่อน เทลงเบิ่งครับ ลงหมดบ่ เอ้ เทแล้ว เทแล้ว เทใส่ เดี๋ยวอีกหลังหนึ่งครับนี่ อันนี้ก็ที่เด็ดอยู่เด้นี่ หลายอยู่เด้พี่น้อง โอ้ พอได้ พอได้อยู่ครับ พอได้อยู่ พอได้กิน เดี๋ยวสิไปจ้ำจุ จ้ำจุพี่น้องเบิ่ง โอ้ย แซ่บ นี่ ทางนี้ก็โอเคอยู่นี่ พี่น้องเบิ่ง เท เห็นบ่ เออ เทลง เทลง ยังเหลืออยู่ บรรยากาศดีครับ ยังเหลือติดใส่อยู่ ตรงนี้เคาะ จักหลังอันนี้ 10 กว่าหลังนี่ 10 กว่าหลังพี่น้องนะ ได้อีกหลังนึงนะ เออ โอ้ สุดยอด สุดยอด เอ้า ยังบ่ทันหมดเด้ครับนี่ เหลืออีก เหลืออีกอยู่จักหลัง ตุ้ม 24 หลัง ตุ้ม 24 หลัง ตอนนี้ยามมาแล้ว 15 หลัง เหลืออยู่เก้าหลังครับ ตอนนี้ ได้อยู่ ได้พอได้กินอยู่ครับ ให้ไปจ้ำจุให้พี่น้องเบิ่ง กินแซ่บๆ กับบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ถนน ติดถนนลาดยาง ไปวัดปากแซง เส้นไปวัดปากแซง ไปโขงเจียมครับ เส้นนี้ แล่นโขงเจียมบ่ได้ ตะเว็นกำลังขึ้นครับ โอ้ บรรยากาศดี ตะเว็นกำลังขึ้นยามมื้อเช้า แม่นแต่เพิ่นใส่มองพุ้นแหล้วนี่ ลงน้ำหนาว ผมลงแค่ครึ่งหนึ่ง บ่ได้ลงหมด อ่ะ อีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้องครับ <coughs> ใส่ไปสองฝั่งหนอง <coughs> ตะเว็นกำลังขึ้น โอ้ พุ้นน่ะ งามพี่น้อง ย้อนแสงก็มืดแน่หน่อย ตะเว็นกำลังขึ้น น้ำก็หลายนี่ หม่องนี้ฝั่งทางนี้น้ำหลาย อันนี้เพิ่นมาตัด ตัดไหลไปตำสาดเด้นี่ ตัดไว้แล้วเพิ่นมาเก็บเอาไปตำสาด เอาไปเฮ็ดสาดครับ ทำเสื่อนะ เสื่อปู ปูเสื่อ เสื่อปูนี่ล่ะ บ้านเฮาเอิ้นสาด <coughs> อ่ะ ฝั่งทางนี้เป็นได <coughs> โอ้ย ยามมื้อเช้า โอ้ ฝั่งทางนี้แฮงคักครับบัดนี้ พี่น้อง พุ้น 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 ดึง ดึง ฝั่งนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่เด้ ตุ้มแรกหลังแรกฝั่งนี้ ได้การ ได้การ เพิ่นใส่ มันมีตุ้ม มันมีสองแบบ อันหนึ่งเขาเอิ้นไส้กุ้ง อีหลงก็เอิ้น โอ้ ฝั่งทางนี้ก็ได้การอยู่ครับ เป็นแบบลงลุยในน้ำนะ แต่ว่าผมบ่ใส่มันหนาว โอ้ย เหยียบหนามอีกแล้ว หนามหลาย ใส่แบบตุ้มนี่มันได้ลง <coughs> สักขาซื่อ หนาคนหนาฮอดขา เออ โอ้ย หนาม ว่าสิใส่รองเท้าบูท หารองเท้าบูทบ่พ้อ เหยียบหนาม อ่ะ ฝั่งทางนี้ก็ได้การอยู่ มีเต้นดองแดงดองแดงอยู่ครับ พอได้ พอได้ พอได้เท พอได้เท พี่น้อง พอได้เท เออ โอ้ย หนามคือมันหลายเด้ นี่ นี่ หนามมันนี่ โอ้ย ปวด มันปวดเหยียบเข้าไปนี่ ใบมันก็มีหนามนะครับ มีหนามปัดตลอดตั้งแต่หมากฮอดใบ ฮอดต้น ต้องบุเข้ามาใส่ อยู่หกๆ เนี่ยนี่ล่ะกุ้ง โอ้ โอ้ เออ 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 โอ้ย ทรมานเด้ ส่วนสิได้กินพี่น้องเอ้ย คันบ่หาแฮ่งบ่ได้กินครับ โอ้ย อู้ มันเพิ่นคุ้มค่ากับการเก็บอยู่เด้อล่ะพุ่นน่ะ คุ้มค่ากับการลงทุนอยู่ คุ้มค่ากับการลงทุนอยู่ พี่น้องเอ้ย อะ เก็บกดเอา เก็บกดเอา อีกหลัง แล้วอีกจักหลัง พุ่น ผมใส่ไว้พุ่น ตอนนี้อยู่นี่สี่หลังแล้ว ห้าหลัง เหลืออีกเก้าหลัง เออ เอา อันนี้คือเป็น เอา พอได้อยู่ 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 โอ้ย ทุลักทุเลเด้อพี่น้อง กล้องก็ได้ เบิ่ง เบิ่งนี่ผม พุ่นน่ะ โอ้ เอา หาหม่องจับดีๆ พอได้อยู่เด้อ เอาไปเทก่อนพี่น้อง เอาไปเทก่อน แต่มันสิเหี่ย มันสิเหี่ย มันสิเหี่ย เหลืออยู่หลังอีกสี่หลัง เดี๋ยวผมจะเอาไปไว้แล้วก็เอามาเทพร้อมกัน ที่นี่มีบ่ เดี๋ยวขออนุญาตเอาตัวนี้ไปเทก่อนเนาะ พี่น้องครับ ชุดสุดท้าย ชุดสุดท้าย เบิ่ง เบิ่ง เทให้เบิ่ง โอ้ย ครับ นี่ ชุดสุดท้าย ชุดสุดท้าย อ่ะ นี่ล่ะ โอ้ ย้อนแสงเทพี่ดีกว่า พี่ อ่ะ โอ้ ครับ เบิ่ง พี่น้องเบิ่ง นี่ตุ่ม โอ้ คุณครับ ได้การอยู่เด้พี่น้อง โอ้ พุ่นน่ะ นะครับ พุ่นน่ะ เนาะ นี่ตัวใหญ่ครับ กุ้งเนี่ย โอ้ กุ้งตัวใหญ่นี่ โอ้ ลืมอันนี้ไว้ อันนี้ไว้ก่อน กุ้งตัวใหญ่ดีครับ ลองเบิ่ง เทลงจาก เทลงจาก ลงไป อีกครับ เทลงจาก อันนี้หมด เอาไป มื้อแลงมาใส่ใหม่ โอ้ เอาไว้ก่อน เหยื่อตัวนี้เอาล้างถิ่มครับนี่ แลงใส่ใหม่ เหยื่อก็เหยื่อหัวอาหารปลาดุกนี่แหละครับ หัวอาหารปลาดุกน้อย อาจจะมีสูตรพิเศษแหน่หน่อยนะครับพี่น้อง สรุปผลครับ มื้อนี้ 24 หลัง โอ้ พี่น้องพุ้นน่ะ โอ้ ได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ได้ครับ ได้ โลอยู่ดอก โลอยู่ครับ <coughs> หาอยู่หากินพี่น้อง คันบ่หาก็บ่ได้กินครับ บ่หาบ่ได้กิน Channal เพิ่นยามมอง ขนาดเพิ่นยามมอง มา เดี๋ยวเอาเขาเมือไว้ก่อน แล้วสิมาเอาตุ้มกุ้งไปไว้ก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ บ่หาบ่ได้กิน Channal โอ้ ได้หลายครับพี่น้อง ได้อยู่ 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 ได้การ ได้การ บ่หาบ่ได้กิน Channal ครับ ดอกบัวงาม ฝากคนละไลค์คนละแชร์นะครับเด้อ เป็นกำลังใจให้แหน่นะครับ สำหรับคลิปนี้เอาเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวสิหาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งใหม่อีก เดี๋ยวจะไปเอาไปเฮ็ดกินจ้ำจุพี่น้อง มาจ้ำจุเด้อ เบิ่งจ้ำจุ กินจ้ำจุนะครับ สวัสดีครับ